โอเค โค้ชถนัดนะคะที่จะเป็นมือคู่นะคะใครไม่ถนัดก็เป็นมือเดี่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่ทำผิดกันก็คืองอขาสะบัดเท้านะคะงอขาสะบัดเท้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเกร็งขาเป็นแท่งๆแล้วช้อนหน้าท้องขึ้นนะคะเราจะเป็นท่าลดท้องล่างทำแล้วจะต้องโดนส่วนนี้นะคะอ่ะเกร็งหน้าท้องนะคะใช้แรงส่งจากท้องล่างเตะขาขึ้นสูง เตะขาขึ้นสูง เตะขาขึ้นสูงนะคะเห็นไหมว่าโค้ชเตะระดับอกเลยไม่มีการสะบัดปลายเท้านะคะถ้าเราถ้าเราแบบงอเข่านะคะเรายกขาขึ้นนะคะนะคะเราจะเหมือนได้กล้ามเนื้อช่วงนี้ นะคะแต่ถ้าสมมุติเราเกร็งขาแข็งแล้วงัดขึ้นอย่างนี้เราจะได้กล้ามเนื้อท้องล่าง นะคะ นะคะอย่างนี้งัดขึ้นอย่างนี้เราจะได้กล้ามเนื้อท้องล่างฉะนั้นการเตะขาเป็นสิ่งสำคัญแล้วเราควรจะเกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องเวลายืดแขนยืดขึ้นให้หน้าท้องตึง ยืดแขนหน้าท้องตึง นะคะเตะขาเป็นแท่งขึ้นเกร็งหน้าท้องเตะขาสูง เตะเกร็งหน้าท้องงัดขาขึ้นเกร็งหน้าท้องงัดขาขึ้นนะคะมันถึงจะสมเป็น ท่าลดหน้าท้อง คนจะรู้สึกเตะขาแล้วโดนท้องได้ยังไง มันอยู่ที่ <laughs> มันอยู่ที่บอกแล้วไงว่าเตะถูกไหมเราได้ยืดหน้าท้องก่อนเกร็งหน้าท้องก่อนเตะหรือไม่นะคะไม่งั้นมันจะไม่เป็นไม่งั้นนะคะการเตะขาแบบนี้ถ้าเตะเตะไม่โดนนะคะเตะไม่โดนได้แต่เตะเล่นน่ะนึกออกไหมคะแล้วมันจะโดนท้องได้ยังไงนะคะต่อไปนะคะ bicycle crunch นะคะ ทุกท่าที่เป็นหน้าท้องอย่าลืมเกร็งหน้าท้องก่อนทำทุกท่าเกร็งฮึดเกร็งหน้าท้องนะคะฮึดเกร็งหน้าท้อง ฮึด หางมันจะม้วนนิดนึงหางมันจะม้วนนิดนึงนะคะเกร็งหน้าท้องแน่นแล้วก็ค่อยเตะนะคะต่อไปนะคะ side crunch นะคะ side crunch นะคะเอามือไว้หลังหัวนะคะ เราไปอย่างนี้ทีละข้าง ยืดขึ้นสีข้างตึงเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงเข่าโค้งสูงระดับอกเห็นไหม อ่าอย่างนี้นะคะท่าปั้นร่องสิบเอ็ดท่าหลักเลยนะคะปั้นร่องสิบเอ็ดเก็บไขมันด้านข้างเหนือสะโพกใครที่มีห่วงยางแถวๆนี้นะคะต้องทำท่า side crunch เป็นหลักนะคะอ่ะ แล้วก็เราข้างนี้สามสิบวินาทีเสร็จเกร็งหน้าท้องดึงฝั่งนี้ ดึงเข่าสูง ดึงเข่าสูง สีข้างตึงแล้วดึงเข่าสูงสีข้างตึงดึงเข่าสูงส่วนใหญ่ก็จะแบบ อย่างนี้อ่ะที่ทำผิดคันคือเอาศอกหาเข่าแทนที่จะเอาเข่าหาศอกนะคะอันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ผิด อันนี้ถูกอ่าประมาณนี้ดึงเข่าสูงนะคะไม่งั้นก็จะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างนะคะต่อไปนะคะ ท่า bicycle crunch bicycle crunch นะคะเราเอามือไว้หลังศีรษะ นะคะเกร็งหน้าท้องบิดบิดเหมือนบิดผ้านะคะเกร็งหน้าท้องเหมือนผ้าเปียก ผ้าเปียกแล้วโดนบิด น้ำมันจะออกอันนี้ก็คือไขมันออกแทน นะคะอ่ะอ่ะตามนี้เอาเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงเอา เอาเหมือนเอากล้ามเนื้อท้องม้วนขึ้นมาม้วนขึ้นมานะคะเกร็งหน้าท้องแล้วดึงเข่าสูง เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงนะคะส่วนใหญ่ทำผิดกัน อย่างนี้ บอกแล้วไม่มีการก้มเอาศอกไปหาเข่ามีแต่เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนถ้าเราขาขึ้นมาข้างบนปุ๊บมันจะ ไอหน้าท้องหมูสามชั้นของเรานะคะมันก็จะออกนะคะถ้าก้มไปนะคะ <laughs> ออกส่วนนี้ได้ออกส่วนนี้ไม่ได้เอาเอาส่วนนี้ออกเอาส่วนนี้ออกนะเอาข้างล่างขึ้นหาตัวข้างล่างขึ้นหาตัวเกร็งหน้าท้องกอดดึงเข่าสูงด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเหมือนว่าเราเกร็งหน้าท้องปุ๊บเหมือนผ้าเปียกปุ๊บเราบิด บิด บิดปุ๊บไขมันออกนะคะตามนี้ต่อไปท่า wood chop นะคะท่า wood chop เก็บไขมัน ส่วนค่ะส่วนเอ่อเขาเรียกอะไรส่วนรอบเอว นะคะด้านโดยเฉพาะด้านข้างนะคะเราจะต้องลง squat แบบถูกต้อง เข่าอยู่ที่เดิม สะโพกดึงไปข้างหลังเข่าหน้าตั้งฉากลงไปปุ๊บนะคะลงให้ลึกแล้วก็ขึ้น ให้ตึง ลงให้ลึก ขึ้นให้ตึง สามสิบ วินาทีต่อข้างนะคะที่ทำผิดกันคือ <laughs> ลงแค่นี้ ลงไปแค่นี้ ลงไปแค่นี้นะคะไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้เหวี่ยงเล่นได้เหวี่ยงเล่นนะ ถ้าเราลง wood chop wood chop เป็นท่า combine ระหว่างท่าที่ได้ต้นขาและตูดแล้วท่าที่ได้เอว นะคะอ่ะ wood chop คือท่าที่ได้ต้นขาและตูดเพราะว่ามันลงไปเป็นแบบ squat แล้วมันก็ลงลึกแบบลงลึกนึกออกไหมคะแล้วก็เหวี่ยงขึ้น แล้วก็ได้กล้ามเนื้อท้องด้วยนะคะตามนี้นะคะไม่มีการลงแบบนี้นะลงแบบนี้แบบเกร็งหน้าท้องยืดหน้าท้องไว้ไป เกร็งหน้าท้องเตะขึ้นตรงๆเตะให้สูงกว่าเอวเตะให้สูงนะคะโค้ชเตะได้สูงถึงระดับอกแต่เพื่อนได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องเตะขาขึ้นมาตรงๆห้ามเตะแบบงอเข่าสะบัดนะคะ ไป ยืดขึ้นหน้าท้องตึง ไป หายใจเข้าเวลาเตะออกนะคะหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอ่ะทำกันเอง ฮู้ ฮู้อย่างเงี้ยฮู้ ฮู้ ฮู้ ฮู้ฝึกหายใจนะคะจะได้ cardio รอดนะคะ ฮู้ ไป งัด วันนี้ยากกับเมื่อวานนะคะ เสาร์อาทิตย์มา cardio กันนะคะ burn ออก วันธรรมดาค่อย weight นะคะ เปลี่ยนท่า เตรียมตัว อ่าเตรียมตัวนะคะ bicycle crunch ไปอย่างนี้นะ bicycle นะคะไป แทงเข่าขึ้นเกร็งหน้าท้องแทงเข่าสูงเกร็งหน้าท้องแทงเข่าสูงไปเรื่อยๆเกร็งหน้าท้องก่อนดึงเข่า ไม่โค้งไม่โค้งหลังลงไปนะคะ มีแต่เข่าหาศอกนะคะไม่การไม่มีการก้มเอาศอกไปทิ่มเข่านะคะ เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูง ไปบิดหน้าท้อง บิดหน้าท้องเกร็งหน้าท้องบิด เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงบิด บิด บิด บิดอ่าบิดกล้ามท้องกัน ไป ไป บิดกล้ามท้องนะคะเกร็งหน้าท้องบิด บิด ไป ได้ทั้งเอวได้ทั้งกล้ามเนื้อท้องล่างได้ทั้งกล้ามเนื้อท้องเลยนะคะท่านี้ ดีมากๆนะคะ อ่ะ บิด เกร็งหน้าท้องเดินเข่า เอาให้เมื่อยท้องกันไปเลย เปลี่ยนท่านะคะ อ่ะ ท่าต่อไปนะคะ side crunch นะคะ side crunch อย่างนี้ ข้างละสามสิบวิ เกร็งหน้าท้องดึงเข่า เหมือนหนุมานนะคะดูเข่าโค้งนะคะ สูงสูงมากสูงถึงระดับอกเลยแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนไหว แค่ไหนก็แค่นั้นยืด สีข้างให้ตึง เนี่ยเวลาแบบดึงมาอย่างเงี้ยข้างนี้ตึงเลยเห็นไหมเวลาดึงนี้ข้างนี้ตึงเลยนะ ตึง ตึง สีข้างให้ตึงไป เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยืด ยืดสีข้าง ไปเรื่อยๆ หายใจให้ถูกหายใจเยอะๆแล้วมันจะอยู่รอดนะคะ สอง หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปนะคะ wood chop ข้างละสามสิบวินะคะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดู ไป ดึงขึ้นให้เอวตึง ลงเข่าอยู่ที่เดิมทิ้งตูดไปข้างหลัง เข่าอยู่ที่เดิมทิ้งตูดไปข้างหลัง ไปสีข้างตึง ดูนะคะเข่าโค้ชอยู่ที่เดิม มีแต่ตูดไปข้างหลังนะคะ สามสิบวินาที ลงไป ยืดขึ้น ลงไป ยืดขึ้น ใครลงนะคะไม่เอาตูดไปข้างหลังนะคะเข่าอย่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะ อ่ะเปลี่ยนข้าง ข้างนี้ เข่าที่แทบจะตั้งฉากเลยนะไม่ได้เคลื่อนที่มันนะ มีแต่ตูดเคลื่อนที่นะ อย่าเคลื่อนที่เข่านะคะ เสียวเข่าเจ๊งนะคะ ตูดเคลื่อนที่ไปข้างหลัง ทิ่มตูดไปข้างหลังเยอะๆทิ่มตูดไปข้างหลัง ไป